สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูแปลงปลูกที่เรากำลังเตรียมเอาไว้สำหรับปลูกดอกคุณนายตื่นสายชุดใหม่ค่ะ เราเอาคุณนายตื่นสายชุดเดิมออก พร้อมหญ้าพร้อมอะไรแล้วแต่นะคะ เอาออกหมด เสร็จแล้วเนี่ย ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็พรวนดินให้ร่วนนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็พรวนดิน แล้วเราจะรดน้ำเขาทุกวันอย่างเงี้ย ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งหรือสองสัปดาห์แล้วแต่นะคะ ก็คือการตากดินเอาไว้ บวกกับการที่เราให้ปุ๋ยเนี่ยเขาผสมไปกับดินนะคะ ไปเลย รดน้ำไปทุกวัน ปุ๋ยก็จะย่อยสลายไปทุกวันในดินของเรานะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาตั้งแปลง ก็คือยก ยกร่องขึ้นมานะคะ เพื่อให้เวลาที่เรารดน้ำเนี่ย น้ำเขาสามารถระบายออกด้านข้างของแปลงได้นะคะ น้ำจะได้ไม่ขังอยู่ในแปลงดอกไม้นะคะ ยกแปลงเสร็จเราจะรดน้ำอีกรอบนะคะ แล้วก็เอากิ่งพันธุ์มาปักชำ ปักชำแล้วเขาก็จะโตมาเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้เวลาชำเนี่ยเราใช้กิ่งเด็ดสั้นๆแบบนี้เองค่ะ เนี่ยเด็ดสั้นๆแบบนี้เอง แล้วเวลาโตมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม นี่นะคะ ทีนี้ที่มีแหว่งแหว่งบ้างก็คือมีเริ่มซ่อมเริ่มอะไรกันบ้างแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ คุณนายตื่นสายที่บ้านเราเนี่ย เราปลูกกลางกลางแจ้งแดดจัดไปเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปอนุบาลก่อนเนาะ ตรงไหนมีแดดเนี่ย เราสามารถปลูกตรงนั้นไปได้เลยนะคะ เขาเป็นดอกไม้ที่ชอบแดดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ากลัวเขาจะร้อนไปอะไรอย่างนี้ ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ ไม่กลัวร้อนนะคะ ปลูกกลางแดดได้เลย นี่ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ก็ทักกันเข้ามาค่ะ ที่ ไลน์ แอท วาย ยู เอ็น จี นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน นี่ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ